เทะสบายดีนะ้องู้จะได้ยิเ้เสียงดีบ่เนะคลิปนี้แมนพวกเขาพาเด็กน้อยมาเบิง่งขอเอิ้น่าเทคนิคอย่างต่างเนาะมาเบิ่งเจยวก็เทคนิคเลยี่การประดิษฐ์ต่างต่างนะคือเทคโนโลยาาี ตอนนี้การ์แมนจุดเริ่มต้นนะมันก็จะมีข่ามีอย่างต่เขาเบิงเนาะหู้อันนี้มิ้นต์อย่างดีปอในสถานีนี้มันสตาดีทอัพนะก็เจ้าไฮไซนาก็จะมีการลินการอย่างของวิทยาศาสตรนะ์นะหัวคู่ในกานว่ามันเป็นจังไดแต่กระเบิงเอา ก็เป็นวิทยาศาสตร์เนาะเขากระบอกหัวกับบกนเป็นแหงน่องน่องพวงอย่างต่างๆ่างแต่เออจะเป็นปฏิมากรรมวิทยาศาสตร์การเด่น นอนจากกันมันจุดทับยิปเนาะพี่าเขาไปเบิ่งกันก็นจะเป็นเพียงแบบพองแห้งกันดูนะวกแม่เล็กหรือว่าเล็กก้าไม่อยากต่างๆเนะ<ด><ด>าะโครสร้างสิ่อธิบายมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เขาก้าหัวบุดีเนี่ยที่จะอธิบายเรื่องวิทยาศาสตร์เนาะและ้วก็บเบิ่งผ้าไปสถานที่แห่งนี้เนาะหรือว่าเทคโนโลยีแห่งนี้มันก็นยังอ,ยงอีกกว้างเนาะอันนี้มันจุดทับยิปซ์หรือว่าจุดแรกพีบาฮาวหรอกดีวเขาจะไปละจุดทื่นอีกวันนี้ยังไง We'll thank right you บรรยากาศภายในทางในแล้วก็ยังมีทางนอกนะซึ่งเป็นบรรยากาศมุมสูงนะขึ้นมาเบิรงวิวตัวเมืองได้หน่อยห็นหลายแนวเห็นหลายอย่างเห็นทั้งวิวตัวเมืองของวินเอร์ทูนห้อมนะเห็นสถานีรถไฟเอาห้อมห้อม,ออมแถวนี้ได้จริงเลยสะพานนี้มันก็สูงเติบเจ้าสร้างขึ้นมาแล้วแนวล่กไปทางลุมก็จะเห็นกเจาพักผ่อนอย่างต่างตงนานะ มันมีลมแห้วเขาอยู่สูงมันกระคาอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเขาว่าเบิ้งเนาะจะมีการแสดงน้ำตกมาอย่างต่างๆในยิงกจะจาวาวเดี๋ยวเขาว่าเบิ้งกันว่าเป็นเพื่อนใดสามารถหมุนได้เนาะก้อนหิมก้อนนี้เบิ้งนาน,นาใลย่ๆ แต่ว่ามันจะมีระบบน้ำมุนต์หัวเป็นจังใดแต่หัวมันปิินได้อยู่ว่าแม้แต่เด็กน้อยก็ยังปิินได้เนาะคืเราเห็นเถ่ะเนามันจะเป็นอ่างน้ำนอนหันทาร่ามันเต็มแล้วมันก็จะปล่อยน้ำให้มันแบบคล้ายๆกับน้ำหกหรือว่าน้ำแตกเนาะเดี๋ยวทาเบิ้งกันน้ำมันก็จะเต็มละ กลับมาหางไหนอีกเค่นึงเนาะมันก็เป็นวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องเนอะกระจกนะกระจกหรือว่าแวนสะท้อนแสงอย่างต่างๆมันจะฮักเอมุมหูสิว่า อนแล้วจากห้องกระจกแลวกับห้องนี้ห้องมุ้เป็นห้อง,ห,องหน่อยนะแต่ก็มีหลายแนวให้หลิมห้เบิงอยู่เดยวไม่เบิงกันงรถสังเกธิบาย น่าจะมแเกี่ยวกับระบบไฮโดรอลิกนะหรือว่าระบบนา้า ที่จริงัะกันยังเลาะบโมเมสทำเนาะเพราะว่ามันมีหลายอันหลายแนวพวกเนาะโนะบซางสีอธิบายแล้วก็บโบซางสีบรรยายเนาะว่ามันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะก็ได้เบิ่งภาพเอา,นะาเนาะว่ามันเป็นยังไงบรรยากาศแต่ว่าเอาเลาะยังโมเมดเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนมันแบบมันหลายโคตรนะเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอที่น้องที่จบพี่คนนี้เนาะเอาไว้เจอกันคลิปหนา้า